นี่หกนี่นะหกเห็นไหมหก นี่หกต้องตั้งนะตั้งมือนี้นะไม่ได้ไปนอนหากันนะ ตั้งให้มันดูเด็กเลยอ่ะหก อ่ะหกแล้วเจ็ด โอ้เอาตายแล้วตายถูกไหม เจ็ดเจ็ดแล้วแปด แปดแล้วเก้า เก้าแล้ว10บึ้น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  อ่ะเดี๋ยว ให้ซ้อมให้ซ้อม ให้ซ้อมซ้อมหน่อยซ้อมหน่อยซ้อมหน่อย อ้าวพร้อม สลับมือนะสลับมือคือถ้ามือไหนไม่ขึ้น ชี้ไอ้มือที่นับต้องตั้งโอเคนะโอเคนะหนึ่ง หนึ่ง สอง เออ อ่ะสอง เวลาชี้เนี่ยมันเหลือแค่นี้นะครับไม่ต้องเอาไปทั้งหมดเลย เอาแค่นี้พอเอาสาม สามโอเคครับโอ้เก่งมาก
อย่างง่วงอย่างง่วง
สี่
อาจารย์แวะเดินมา
อันนี้ยังห้าอ๋อ สี่
เอออาจารย์เดินมาทั้งแถบ
ยังนับหนึ่งสองสาม
แต่แกไม่เดินมาจุดสนใจของพวกเราหรอก
สี่ นี่ สี่สี่ สี่เอานิ้วก้อยไม่ลง
แกจับผิดยายสน
เอาไว้ทำไมกูวะ นิ้วก้อยไม่ยอมลงเว้ยสี่เว้ยห้า
อืม
หนึ่งสองเอาห้ากูจับทำไมพวกมึงจะกดทำไมยังไม่หกเลยเขาเพิ่งห้า เขาเพิ่งห้ายังสี่กลับไปสี่อีกสองกู ห้า สี่ ถอยหลังนะมึงกลับไปถอยหลังทำไมวะทำไมชีวิตไม่เดินหน้าวะอาจารย์จะสั่งถอยหลังทำไม อะไรวะเอา
นี่ดิ
หลายก็เอาไปกูเอา นี่กูชี้ตรงไหนนะ
แกเดิน
อาจารย์ครับชี้ตรงไหนหกหกอยู่ไหนวะเอาแล้วนี่ยังจีบ
จับพิรุธจับพิรุธ
L อยู่เลย ไอ้มือนี้เป็นหกไอ้มือนี้จีบ L เข้าไปหาเลย อะไรวะ เจ็ด จ้า อีกแล้วจามมองหน่อย อย่าไปตื่นเต้นมากอย่าตื่นเต้นมาก เจ็ด กูจะเปลี่ยนวันนี้เพราะการเจ็ดตัวเดิม เจ็ดแล้วเจ็ดอีกจะหมดพวกเจ็ดปุ๊บ
ฮะ
เปลี่ยน เอานี่ก็ยังอยู่สามเลยนะ
จ้องแต่ยายฝนคนเดียว
โอ้เก่งมากเก่งมากนะครับ10อ้าวพร้อมยัง เดี๋ยวจะเอาจริงนะจะเอาตัวแทนมารับรางวัลท่านหนึ่งท่านก่อน อ่ะซ้อมก่อนให้ซ้อมนะนับเองนะครับนับเองนะครับลองซ้อมกับตัวเองนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวขออนุญาตบริโภคน้ำแป๊บนึง หัวเราะมาก ทานได้นะครับ
โอ้ยนั่น
คิดในใจเลยเสียงในหัวลั่นเลยบอกว่า
ที่ฉีดมาให้แล้ว
อาจารย์นี่